สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้จะคุยรายละเอียดเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระบบการผลิตเงินแบบอัตโนมัตินะครับ เข้าสู่ตัว private jet นะครับ ซึ่งมีค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ โดยที่ครั้งแรกในการที่จะทำให้เกิดการ book ขึ้นนะครับ ผ่านตัวระบบนะครับ จะได้คอมมิชชั่นอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะแชร์ profit หากลูกค้ารายเดิมนะครับ มาใช้งานเครื่องเจ็ตส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ sharing โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุ้มมากๆ หากเราสร้างระบบ system ตัวนี้เชื่อมต่อสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดผลลัพธ์เม็ดเงินนะครับ เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่า ระบบ process ทำงานยังไงนะครับ ตัว private jet ตัวนี้นะครับ เป็นระบบเครือข่ายของ private jet ที่มีอยู่ หนึ่งหมื่น กว่าลำนะครับ ทั่วโลกแล้วก็ เป้าหมายในการที่จะ กำหนดจุดบินนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าจุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นศักยภาพที่สูงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดในการที่set up ระบบทำยังไงนะครับ ในส่วนคนที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ Automate Income นะครับ ให้กด Subscribe ช่องไว้นะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ ท่านจะมีได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ที่เรานำเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องกับการที่เราสร้างระบบ process เชื่อมต่อกับระบบ Affiliate Product ทั่วโลกเลยนะครับ แล้วทำเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์เข้ามานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าระบบทำงานยังไงนะครับ เมื่อลูกค้าเข้ามาในระบบแล้วนะครับ ผู้สนใจที่จะจองตัวเจ็ตส่วนตัวนะครับ เข้ามาก็จะกรอกรายละเอียดเกี่ยวข้องกับว่าจะไปจากตรงจุดไหนไปจุดไหนนะครับ เหมือนจองเครื่องบินที่เราจะ ทำการบินเนี่ยนะครับจากตรงจุดเวลานะครับ passenger กี่คนนะครับ ระบุให้เรียบร้อยนะครับ และโมเดลนี้นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อนะครับ ระบบ private jet ที่มีโครงข่ายอยู่หมื่นกว่าลำนะครับ แล้วก็เป้าหมายนะครับในการที่จะบินนะครับทั่วโลกเลยนะครับปลายทางอยู่ มีทริปถึง สี่หมื่น นะครับกว่าจุด นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับก็สามารถที่จะดูได้ตาม schedule นะครับ ตามที่ ลูกค้าต้องการนะครับในการที่จะกำหนดจุดบินจากจุด จากเมืองไหนไปเมืองไหนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเลือกได้นะครับโค้ชเข้าไป สร้างตัวระบบ affiliate link นะครับ ซึ่งลิงก์ตัวนี้นะครับจะสร้างคอมมิชชั่นหากมีการกดนะครับ แล้วก็จองเครื่องบินนะครับ ผ่านระบบเนี่ยโค้ชจะได้ที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับต่อหนึ่งการ booking นะครับ และหากลูกค้ารายเดิมนะครับ เข้ามา ใช้งานเครื่องอีกครั้งนะครับ ระบบก็จะแชร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้โค้ชทันทีนะครับเมื่อเกิดการ repeat ขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะแบบมีศักยภาพสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นหากเราสร้างระบบไว้เรียบร้อยปล่อย auto run นะครับเกิดการจองอย่างต่อเนื่องนะครับมันก็จะทำให้เป็นเม็ดเงินอีกช่องทางหนึ่งเข้ามานะครับ ลักษณะของ private jet นะครับ เป็นการบินนะครับในลักษณะเป็นส่วนตัวนะครับจำนวนคนแล้วแต่นะครับอาจจะเป็นกลุ่มก็ได้นะครับแล้วแต่ลักษณะงานที่ใช้งานนะครับก็จองโดยใช้ เครื่องแต่ละลักษณะนะครับแตกต่างกันนะครับมีตั้งแต่เครื่องใบพัดมีเครื่องเจ็ตเครื่อง ในลักษณะ รูปแบบต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายตามตามที่กำหนดตาม passenger นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงเกี่ยวกับโมเดลตัวนี้นะครับ เอ ไอ อี เอส เอ็ม Wheeler Private Jet Charter เนี่ยนะครับกำลังผลิตจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อหนึ่ง flight นะครับ Booking นะครับแล้วก็ estimate นะครับโค้ชตั้ง estimate ไว้อยู่ที่สอง Booking ต่อเดือนนะครับนั่นก็หมายความว่าจะทำเงินได้ประมาณ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับแต่ในขณะเดียวกันหากลูกค้ารายเดิมนะครับเข้ามาใช้งานตัว private jet อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ sharing profit นะครับซึ่งเขาจะแชร์ตรงนั้นให้เราด้วยนะครับก็มีศักยภาพสูงมากนะครับในการที่จะทำเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเรามาดูสเปคของเครื่องนิดนึงนะครับตัวระบบตัวนี้นะครับ engine capacity นะครับจะอยู่ที่ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับต่อ flight ในการ book นะครับแล้วก็ estimate อยู่ที่สอง booking ต่อเดือนนะครับโดยที่กำลังผลิตนะครับจะอ้างอิงตาม engine performance ก็คือตัว internal factor อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับมาจากการที่ internal ภายในของคนคนนั้นนะครับมี knowledge มี skill นะครับสามารถยกระดับในการที่จะควบคุมระบบ T A S ได้นะครับและก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปัจจัยภายนอกเป็น external factor ของพวกระบบการตลาดเองกระดาษความผันผวนนะครับสภาพเศรษฐกิจนะครับของ สภาวะ อุตสาหกรรมเครื่องบินนะครับก็แล้วแต่ตรงนั้นมันจะไม่สามารถที่จะควบคุมปัจจัยภายนอกได้นะครับแต่ปัจจัยภายในเนี่ยเราสามารถควบคุมได้โดยท่านเพิ่มความรู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะครับ เมื่อสร้างระบบ T A S นะครับได้สมบูรณ์แล้วนะครับก็จะทำให้ performance นะครับมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยเราเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ นะครับซึ่ง เอ ไอ มีศักยภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างเสถียรมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับและประสิทธิภาพของ เอ ไอ กำลังก้าวกระโดดไปเร็วมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือตัวสเปครายละเอียดของเครื่องยนต์การผลิตเม็ดเงินตัวนี้นะครับดังนั้นการเชื่อมต่อ ระบบนะครับเราสามารถที่จะทำได้นะครับและ มีรายละเอียดนะครับให้เห็นภาพนะครับชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนี้นะครับ ระบบ T A S นะครับเป็นระบบที่เชื่อมต่อการทำงานระหว่างคนนะครับก็คือมนุษย์นะครับกับ เอ ไอ ก็คือตัว เอ ไอ ของหุ่นยนต์พวกหุ่นยนต์นะครับที่เข้ามาช่วยโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่เข้ามาช่วยนะครับมีความอัจฉริยะมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะช่วยปิดการขายแบบ auto ออนไลน์นะครับดังนั้น process ของมันก็คือว่าเดี๋ยวโค้ชจะลำเลียงระบบวิดีโอนะครับเข้ามานะครับผ่านตัวระบบ T A S นี่นะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปยัง Affiliate Link ที่โค้ชตั้งไว้แล้วนะครับแล้วก็ผ่านตัวระบบ Sales Funnel นะครับเพื่อจะทำให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมาแบบ auto นะครับและกระบวนการ System ตัวนี้นะครับโค้ชต้องเริ่มต้นจากกระบวนการไอเดียก่อนก็คือว่า โค้ชจะเชื่อมต่อ Product อะไรนะครับในคลิปนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อไปที่ private jet นะครับหลังจากนั้นนะครับโค้ชก็ให้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะครับในการสร้างตัวสคริปต์ขึ้นมาว่าจะสร้างตัวโครงสร้างของวิดีโอยังไง แล้วก็สร้าง voice over นะครับหลังจากนั้นก็ edit วิดีโอออกมานะครับเพื่อที่จะลำเลียงผู้คนนะครับเข้ามาสู่ระบบนะครับดังนั้นก่อน กระบวนการเริ่มต้นนะครับโค้ชก็วิเคราะห์ตลาดนิดนึงว่าในตลาดเนี่ยนะครับ ผู้คนถามเกี่ยวกับ private jet ยังไงบ้างนะครับเที่ยวบิน private jet เนี่ยนะครับ โค้ชก็หารายละเอียดนะครับให้ตัว เอ ไอ เลือกออกมานะครับ ปรากฏว่ามีคำถามเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เลือกมาหนึ่งคำถามนะครับ how much private jet charter cost นะครับราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ และก็ให้ เอ ไอ ตัวหนึ่งเขียนสคริปต์โครงสร้างขึ้นมาว่าวิดีโอนะครับควรจะเป็นยังไงออกมานะครับ และก็หลังจากนั้นโค้ชก็เรียงลำดับนะครับให้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่งสร้างตัวระบบ voice over ออกมานะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับที่ edit เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาเป็นผลลัพธ์ของวิดีโอนะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
Private jet charter cost explained, everything you need to know. Today, we have a topic that's always intrigued travelers and aviation enthusiasts alike, private jet charters and their costs. Whether you're considering chartering a private jet for a special occasion or just curious about the expenses involved, we've got you covered. So without further ado, let's dive right in. The basics of private jet charters. Before we get into the nitty-gritty details, let's start with the basics. What exactly is a private jet charter and how does it work? Factors affecting private jet charter costs. Now let's talk about the factors that influence the cost of chartering a private jet. It's important to note that prices can vary widely based on several key factors.
Aircraft types and their costs. One of the most significant factors impacting the cost is the type of aircraft you choose. Private jets come in various sizes and classes, each with its own price range. Different types of private jets, from light jets to heavy jets, and provide examples of popular models in each category. Mention how the size and luxury level of the jet affect the price. Let's break it down with a few real-world pricing examples. I've done some research to give you an idea of what you can expect. A short regional flight, a medium-haul trip, and a long-haul international journey. Provide estimated costs for each, including aircraft type, distance, and other relevant factors. Ways to save on private jet charters. Private jet charters don't have to break the bank. There are ways to make them more affordable. Let's explore some money-saving tips. Suggest strategies like booking empty leg flights, sharing the cost with a group, or considering membership programs and jet cards. In conclusion, private jet charters can vary widely in cost, but they offer a level of luxury, convenience, and flexibility that's hard to match with commercial flights. It's essential to do your research, consider your needs, and budget accordingly. Click link below this video to access the lowest prices from our comprehensive global network of private aircraft.
เป็นยังไงบ้างครับ นั่นก็คือรายละเอียดของวิดีโอที่ทำงานผสมผสานจากความคิดของเราและก็ตัว เอ ไอ นะครับเข้ามาผสมผสานด้วยนะครับ ดังนั้นกระบวนการที่สร้างตัวระบบวิดีโอเอง หรือระบบ TAS นะครับวิ่งเข้าสู่กระบวนการระบบ Sales Process ก็จะเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับสำคัญมาก ๆ ก็คือระบบ เอ ไอ Smart Base นะครับ Process ตัวนี้จะเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ Search Engine นะครับในการที่จะเชื่อมต่อเข้าสู่ Blogging นะครับระบบ Process ของ Blogging นะครับตรงจุดนี้นะครับ เอ ไอ จะทำหน้าที่ทำ Auto Post ออกไปนะครับว่ามีรายละเอียดของ Product ตัวนี้นะครับคำถามที่อยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเขาจะรีวิวแวดล้อมตัว Product คำถามตัวนั้นนะครับทำให้เกิดการสร้างบล็อกขึ้นมานะครับ ดังนั้นคนที่search เข้ามาในการที่จะ หาตัว private jet flight charter เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับก็จะทำให้เกิดการลำเลียงเม็ดเงินวิ่งเข้ามาสู่ affiliate link ของเรานะครับอย่างต่อเนื่องเช่นกันอีกเส้นทางหนึ่ง ดังนั้นหากทำงานประสานกันนะครับระหว่างระบบ TAS ก็คือตัว วี โอ นะครับและก็ระบบ Search Engine นะครับสองส่วนเข้าหากันนะครับจะทำให้เกิดการทวีเม็ดเงินขึ้นมาอย่างต่อเนื่องผ่านตัวระบบ Affiliate Link ของเราที่วางไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ดังนั้นกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ยกระดับศักยภาพของท่านไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ และเป็นเทคโนโลยีของอนาคตที่กำลังเกิดขึ้นในการที่จะทำเงินในการที่จะหาเงินออนไลน์ ในการที่จะสร้างเม็ดเงินระบบผลิตเงินแบบอัตโนมัติขึ้นมานะครับ และผู้ที่จะสร้างระบบตรงนี้นะครับ ต้อง target เป้าหมายนะครับสูงนิดนึงเกี่ยวกับเม็ดเงินที่วิ่งเข้ามานะครับท่านจะสามารถที่จะทำให้เกิดเม็ดเงินสูงมากยิ่งขึ้นด้วยศักยภาพของระบบนะครับและก็พร้อมที่รับความรู้ใหม่นะครับโดยเรียนรู้ระบบ เอ ไอ เข้ามาประสานด้วยนะครับก็จะไปเหนือกว่าความรู้เดิมๆที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำงานทำงานนะครับได้น้อยกว่าแต่ผลลัพธ์มันสูงกว่านะครับและคนที่จะเข้ามาสร้างระบบนะครับต้องมุ่งมั่นนิดนึงนะครับลงมือทำจริงๆนะครับเพราะความรู้หลายๆอย่างมันเป็นความรู้ที่ใหม่นะครับเราต้องเรียนรู้กันใหม่นะครับแต่ผลลัพธ์ของมันเนี่ยสุดยอดมากเกี่ยวกับการที่เราลดแรงทุ่นแรงมากกว่าในการที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ขึ้นมานะครับดังนั้นอุปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือก็จะประกอบด้วยเรากับคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับโดยตัวเราเองนะครับก็จะยกระดับความรู้มากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นการติดอาวุธรบทางปัญญานะครับสร้างระบบ TAS ขึ้นมาเชื่อมต่อกับ affiliate ทั่วโลกเลยนะครับเป็นต้นทุนที่เรา ต้องลงทุนนะครับเรื่องความรู้นะครับแล้วเปลี่ยนความรู้นั้นให้เป็นเม็ดเงินนะครับซึ่งสามารถที่จะเริ่มต้นนะครับได้คล่องตัวสูงมากนะครับเทียบกับธุรกิจอื่นนะครับท่านสามารถที่จะนำตรงนี้นะครับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องท่านหนึ่งคนนะครับแล้วนำความรู้ไปผลิตเงินเลยนะครับและนี่คือศักยภาพที่จะ ยกระดับไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับในการที่จะทำเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์เชื่อมต่อกับสินค้าทั่วโลกเลยครับหากสนใจเข้ามาวางระบบนะครับต้องการที่จะวางระบบทำเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์เข้ามาที่ Line แอด Line แอดนะครับพิทักษ์ เอ ไอ พิมพ์คำว่า Quantum นะครับวันนี้ผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัตินะครับต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆและมีเม็ดเงินนะครับไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ